ก็ทำพิธีเปิดงานโดยท่านพ่อเมือง ปัญญางานเลิศท่านจะมาเป็นประธานในการเปิดก็จะมีนักข่าวทีวีติดตามมาทำข่าวกันมากมาย อาตมาถือว่า เต็มที่แล้วและกำลัง เรื่องความดังความเด่นความโด่งเราไม่พูดถึงแต่เราอยากให้ชาวบ้านมีกิน อยากให้ชาวบ้านมีใช้ อยากให้ชาวบ้านมี แบงค์500มีแบงค์พันพกเยอะๆตอนนี้ส้มโอรวยเมื่อคืนนี้ผู้ว่าก็พูดถึงส้มโอเมืองแม่กลอง แม่กลองเราเป็นเมืองสามน้ำน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืด ด้านอัตลักษณ์ของแม่กลองนั้นส้มโอของเรานั้นจึงหวานฉ่ำกว่าส้มโอที่อื่น ส้มโอนครชัยศรีก็สู้เราไม่ได้ ขณะนี้ปัจจุบันนี้ส้มโอนครชัยศรีไม่มีแล้วเอาส้มโอแม่กลองเราเนี่ยไปแพ็คเป็นส้มโอขาวน้ำผึ้ง ถ้าเราแม่กลองไม่แห่ไปขายนครชัยศรีก็อยู่ไม่ได้ แต่ว่าเงินไม่เคยปราณีใคร ถ้าเรากักเราไว้เราไม่ไปขายเราสามารถจะขายส้มลูกละ100ก็ได้ เนี่ยขายได้เพราะบิ๊กซีส้มราคานี้ลูกละ150บิ๊กซีโลตัสคาร์ฟูเนี่ยเราว่าเราขายส้มโลละ60 บาทเรารวยแล้วไม่ใช่บิ๊กซีรวยกว่าเรา ธานีชีวานนท์รวยกว่าเรา ลูกละ150ไปได้เลยบิ๊กซีโลตัสคาร์ฟูลูกละ150แต่เราบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อจะเริ่ม60 บาทก็รวยแล้วรวยจริงสมัยก่อนไม่ถึง สมัยก่อนไม่ถึง ลูกเล็กลูกเล็กจิ๋วๆนี่เอาลูกจิ๋วรวยเลยเนี่ย ขนาดนี้เนี่ย สมัยก่อนเอาไปทำอะไรโยมปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยชีวภาพสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนี้30 บาทนะโยมนะ ลูกละ30 บาท และส้มโอกับลิ้นจี่จึงไปคู่กันได้ อย่าไปตัดลิ้นจี่ทิ้งตอนได้ อย่าไป ตอนแล้วก็แทนส้มขึ้นมาก็ได้แทนทุเรียนก็ได้ตอนนี้ทุเรียนแม่กลองก็มาแรงนะโยมทุเรียนแม่กลองอีก7 ปีงานทุเรียนจะเกิดขึ้นที่วัดอินทรารามแล้ว อันนี้ไม่ได้ฝันไปนะโยมเพราะทุเรียนขนาดนี้มาปลูกที่เมืองแม่กลองนับเป็นหมื่นต้น อีก7 ปีเจอกันทุเรียนหมอนทองแม่กลองของเรา ขณะนี้ใครจะกินทุเรียนแม่กลองหมอนทองต้องสั่งล่วงหน้า ต้องสั่งล่วงหน้า ตั้งแต่เขามีดอกถ้าดอกมันร่วงไม่ได้กินเนี่ยนั่นก็ ถือว่าแม่กลองเราเป็นเมืองพืชทองท่านโยมเก็บเรื่องไว้เลยนะ อย่าไปขายเลย ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไม่ได้เปิดตลาดแต่คนตำบลเมืองใหม่อย่างเดียวคนอำเภอบางมดที ส้มบางสะแกก็มาเจ้านี้เจ้าใหญ่ด้วยส้มเยอะเจ้าเนี้ยส้มเยอะ นี่ดีมาที่หลังดูเชิงก่อน เดี๋ยวดูเชิงก่อนเอาไว้ไม่ได้จริงขยับฝนแล้วหัวหนอนลงหัวแล้วตอนเนี้ย ใครจะมานอนฝันหวานว่าโอ้ยฉันรวยแน่ที่ไหนได้หนวดรัวรัวรัว เนี่ย
มาไม่จีไม่จัดไม่จัดจานไม่จัด
ไม่ได้ เนี่ย
โลเท่าไหร่
50ครับ ชิมได้ครับ
ไม่โลเท่าไหร่
50 โยมโล
โลละ50 แม่โลละ50 เอาไหม
50 จ้า เนี่ย2 โล 100 โยมเลือกเอาได้เลยโยมนี่ส้มบางสะแก
ฮะ
ผิวเลี่ยม เลี่ยมเยี่ยมเลยสวยงามมาก
เอาลูกเล็กกว่าไหมคะ
สวยงามมาก
ต้มมันชุดเดียว
โยมซื้อต้องดูน้ำหนักนะโยมนะ
300
ลูกเล็กไม่เป็นไร
นี่3ลูกร้อย
ไว้หนักไว้
3ลูกร้อย
มี3 ลูกร้อย 4 ลูกร้อย
ถึงเล็กแต่มีน้ำหนักไว้
อร่อยเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันครับ
เนี่ย จะมีคุณภาพ ส้มใหญ่ก็กีบใหญ่ ลูกเล็กก็กีบเล็กแต่รสชาติเหมือนกันนะโยม รสชาติเหมือนกัน แต่มาซื้อไปฝาก เห็นใหญ่มาลูกเล็ก
3 ลูกร้อย
ไม่เอาลูกใหญ่ ลูกเล็กมีน้ำหนัก ลูกเล็กมีน้ำหนัก นี่วิธีการซื้อส้ม นี่เป็นน้ำผึ้งลิ้นจี่น้ำผึ้งลิ้นจี่ แท้ 100% ขวดละเท่าไหร่ครับ200 บาทเท่ากัน จัดหนักจัดเต็ม เพราะว่าหายากปีนึงมีครั้งเดียว ปีนึงมีครั้งเดียว งั้นก็ เชิญ โฆษกได้กล่าว อะไรแก่ญาติโยม มาแล้วมาแล้ว ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ต้องมีซื้อนะ มีซื้อโยมสวยหมด สวยหมดมาไม่ได้มาเฟซในเฟซไว้ว่าต้องมีมาซื้อนะโยมนะครับ สวยหมดสดของดี ดีมันไปซื้อทองในตลาดง่ายๆมาหาซื้อลิ้นจี่นะโยม เนี่ยแต่มีเฉพาะ 2-3 วัน 4 วัน 5 วันเนี่ย พอหมดจาก 4-5 วันเนี่ยอาตมาว่าอาหารลิ้นจี่คุณภาพดีค่อนข้างหายาก แล้วก็วัดอิสระก็จัดมาลองไปดูก็ดี เอาไปฝากปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ ก็ตำราว่าคนซื้อไม่ได้กินคนดีก็ต้องซื้อเป็นผลไม้ของเต้ งั้นก็เชิญชมได้ตามใจปรารถนานะโยมนะ